เดรสยีน ป้ายนกแก้วค่ะเบอร์หนึ่งนะ
ไม่พอรีวิวเหมือนกันแต่รอบนี้อยากจัดเอาไว้เป็นคลิปนะให้ลูกค้าดูนะคะคละไซส์นะคุณพี่ค่ะ โกดังผ้าสายสองนะจ๊ะที่เดียวสาขาเดียวเพจเดียวเด้อ ผ้าค่อนข้างบางเยอะนะคะ
โอ้ยวินเทจ ตัวนี้วินเทจเลยนะเนี่ยปักปักแบบนี้เลย ตัวยาวตัวนี้ โอ้ อันนี้ก็ปักอีกแล้วปักชาย
งานดีมากเลย ห้าพันห้าร้อย รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ ก็ว่าทำไมคนถึงติดใจนะคะไม่แปลกเลยปักอีกแล้วคุณพี่จ๋าปักมากปักน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ทอมมี่
อุ๊ยทอมมี่เลิศจังเลย ผ้าสะอาดมากเลยเนาะ
โอ้ยใหม่ใหม่ป้ายห้อยเลยแล้วก็ปักด้วย
งานดีอ่ะพี่ๆไปแยกงานปักทำราคาได้นะคะปกติเดทยีนเราจะไม่เหลือให้รีวิวเลยแต่แค่อยากรีวิวให้ลูกค้าทุกคนนะได้รู้ว่าเราก็ขายอยู่นะคะ เพราะว่าลูกค้าประจำเหมาหมดตลอดนะคะแต่อยากให้อยากให้รู้จริงๆว่าเรื่องยีนเราก็ยืนหนึ่งเหมือนกันนะพี่ๆ
ยืนคนเดียวนี่ปักอีกแล้วคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย
เออไปแยกไปทำราคาได้ยิ่งใครเอาไปรีดนะจ๊ะเลิศ สั้นยาวผสมกันเลยพี่คละไซส์ S M L X L
โอ้ยตัวนี้กระดุมมุก
ช่วงนี้จะหันไปมองรถตลอด อันนี้เป็นเดรสเชิ้ต
มาตลอด
ตัวนี้แบบมินิเดรสเลยคุณพี่
ปักอีกแล้ว ตัวนี้ปักอีกแล้ว ห้าพันห้าจากคุณพี่ห้าพันห้า
เบอร์หนึ่งนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณพี่เนาะ งานดีสีสด
โอนาวีจ้ะตัวนี้
ติดจ้ำมาหนึ่งตัว อันนี้เป็นเรดเชิ้ตอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นปากเป็นเรดเชิ้ตเนี่ยแต่ปักยาวเลยอ่ะตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้ดิ มีเข็มขัดให้มาด้วย
ตัวนี้เหมือนวินเทจอ่ะพี่จ๋าไปแยกไปทำวินเทจได้นะคะ ใครรับรีวิวใครส่งให้ฟรี กระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางจ้า
นี่ ใหม่ป้ายห้อยตัวนี้ ใหม่ป้ายยังห้อยอยู่พลาสติกยังอยู่
เออโหไม่จริง อ้อเป็นจ้ำนี่อ้วน
กางเกงเหรอ
เออ โอ้ยเดทเชิ้ตอีกแล้ว โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วดูดิ เนี่ยอันนี้ก็เดทเชิ้ตอีกแล้วว่ะทุกคนจ๋า คนถามหาเยอะมากนะ เดทเชิ้ตเนี่ยเนาะ
นี่ตัวนี้เป็นปักเต่าทองนะ
<laughs> ปักเต่าดอง
เต่า
โอ้ยงานเลิศ คลาสไซส์ S M L X L เลยนะคุณพี่
ป้ายห้อยอีกแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวต้องนับนะแม่อีไลท์ โอ้ยเดทเชิ้ตเยอะเลยหลายตัวเลยนี่ น่ารัก
โอ้ยตัวนี้เป็นสปอนบ๊อบนะ แล้วก็แบบแท้เลยดูดิ
อุ้ยเลิศมาก ปักนะคะ คุณขาตรงเนี้ยสปอนบ๊อบคือปักนะ อุ้ยสวยมากอ่ะ เป็นเหมือนเอี้ยมยีนเลยเนาะ
ดูดิ เนี่ยเราเป็นสายดูดิ
อุ้ยสวยอ่ะ สีดีมากค่ะคุณขาดูตัวนี้
อืม
เลิศเลิศอ่ะ ดูดิ วิงานดีมาก
รอบนี้ได้มาก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ว่าอยากเปิด
อยากได้คลิป
อยากเปิดเพราะไม่มีคลิป
ไม่เคยได้เปิดรีวิวเลยอ่ะ ป้ายเนี้ยลูกค้าเอาตลอดนะคะ แต่ติดจ้ำมานะคะ ติดจ้ำมาโว้ย แก๊ปแก๊ป เอ้ย ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้จ้ำเขาเรียกว่าอะไรวะ
เยี่ยม
เอี้ยม โอ้โห ดูสีดูความใหม่ของนาง เอาพี่เม่เดินมาปิดแล้วเนี่ย โอ้ยคุณขาปักอีกแล้วค่ะ ไปแยกทำราคาได้งานดีมากเลยเนี่ย
อืม
น่าจะเยอะเนาะ เกินร้อยนี่ รวมสั้นรวมยาวเลยคุณพี่ บอกว่างานเลิศใครขายเดรสยีนอยู่อยากให้เปิดใจลองป้ายนี้นะคะ คละไซส์ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ S M L X L นะพี่นะ โอ้ยสีเข้มมาก Forever ค่ะ มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบกรุบกริบ
ตัวนี้แก๊ป เป็นของเด็กน้อยติดมาตัวนึง
อันนี้อารมณ์แบบวินเทจไปเลย แอล แอล บี ค่ะตัวนี้ แก๊ปค่ะ ตอนนี้เป็นเกาะอกเนาะ
ปาดไหล่ก็มี อันนี้สีเข้มมาก
นี่สวยอะ เป็นเหมือนเชิ้ตเนี่ย เชิ้ตแล้วเป็นเดรสอะทุกคนจ๋า
ปาดไหล่อีกแล้ว
อันนี้อีกแล้วเดรสเชิ้ตเนี่ยหลายตัวเลยนะลูกนี้
รูท
แก็บอีกแล้วจ้า ผ้าบางนะเนี่ยคุณพี่
นี่ตัวนี้ก็ปักอีกแล้วนะ
โอนาวีไซส์ S ตัวนี้ น่ารักอะผ้าบางดีมากเลย คุณค่ะดูความใหม่ อันนี้สีจากกล้องโทรศัพท์เลยนะคะพี่ไม่ผ่านแอปไม่ผ่านอะไรเลยนะ ดีมาก ปักปักอีกแล้วนี่ อุ้ย อลังมากเก็บก่อนแล้วป่ะตัวนี้ โอ้ยอยากจะเก็บไว้ตัวสุดท้ายแต่อดใจไม่ไหวดูค่ะดูความปักค่ะ ปักแบบทั้งตัว ปักหน้าปักหลังเลยอ่ะคุณพี่ โอ้โห ใหม่ป้ายห้อยเลยตัวนี้
Forever จ้า
ใครรับยัง
โอเค มีคนรับแล้วพี่อะไรเนี่ย yes yes อะไรเนี่ย กดไลค์ให้ก่อน ทัก inbox มาเลยนะจ๊ะ กระสอบรีวิว ใครอยากได้กระสอบใหม่ก็ทักเลยมีอยู่ประมาณ
ลูก
ห้าลูก
บอกแล้วว่ามาไม่เยอะนะคะ คุณพี่จ๋า
Forever จ้ะ
เนี่ยมันติดแบบแนวเดรสเชิ้ตเยอะมากเลยอะหลายหลายตัวนะคะ มันแล้วแต่กระสอบเนาะคุณพี่
แก๊ป
ว่าน่าจะขายได้ราคาเนาะว่าเนาะเป็นเดรสเชิ้ตแบบเนี้ย
ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า เอช แอนด์ เอ็ม โอ้ยตัวนี้น่ารัก ของคอนะ
ใส่ไปชายทะเลโอนาวีตัวนี้
มีทุกไซส์เลยนะ
เนี่ยมันเป็นผ้าบางเยอะมากเลยอ่ะคุณพี่ ปากมุกก็มีจ้าเลิศจังเลย
มีเข็มขัดอีกแล้วตัวนี้
ใหม่มาก
มีไซส์เล็กด้วย
ของเด็กน้อยติดมาสองตัวแล้วมั้งนี่
อืม
น่ารักมากเนี่ยเดทเชยแก
แก๊ปอีกแล้วจ้ะแก๊ป
วิซาร่า แก๊ปหลายตัวมากเลยลูกนี้ ดูค่ะพี่จ๋าซาร่า ไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้อยู่ในห้างนะคะ
อุ้ย กับผีเสื้อ
โอนาวี ลูกสาวมึง Forever ตัวนี้เป็นเหมือนเอี่ยม
มันเป็นเกาะอก
ดูคุณพี่ ปากเล็กๆนะคะ น่ารักมากอะงานดีผ้าบางนะคะ
ปาดลาย
ดูความดูสีใหม่ของนางนะ สีใหม่สีเข้มมากเลยตัวนี้ เดรสเชิ้ตอีกแล้ว
อันนี้น่ารัก
เอี่ยมน่ารักมากเลยอ่ะตัวเนี้ยพี่ ดูดิ
ใครขายแบบแนววินเทจอย่างเงี้ยเนาะ
Forever เอี่ยมยีนหายากด้วยนะคุณพี่เนาะ
เยี่ยมกระโปรง นี่
ปัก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 เลิศจังเลยตัวนี้ เดรสยีนนะคะ เดนิมเดรสป้ายนกแก้วนะพี่เบอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ถึงนะคะ โดยรวมงานโอเคค่ะคุณพี่กระสอบ สี่สิบห้า กิโลนะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ผ้าบางค่อนข้างเยอะเลยคุณพี่ ใครว่ามีกำไรแน่นอนนะคะ รีบเลย